วี สาม แท็บกับเพลงจำทำไม
แต่ทำไมทำไมต้องจำว่าเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลายังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไรฉันลืมไม่ได้จริงๆ อยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่นอนเดียวดายแค่หลับตาก่อนนอนครั้งใด ยังเห็นเธออยู่เธอยังไม่ลบเลือนไป จากวันนั้น วันนี้ฉันไม่มีใคร เก็บอาการซ่อนความเสียใจ ยังรักเธออยู่อีกนานไหม รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอเข้าใจ แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไรฉันลืมไม่ได้จริงๆ รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา กูรู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอเข้าใจ แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไรฉันลืมไม่ได้จริงๆคนที่รักจริงจังจะรักเพียงเธอจนหมด หัวใจ ฉันลืมไม่ได้ จริงๆ
วีสามครับ TAB เชิญคุณตาลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ TAB
สวัสดีครับ
เวลา TAB ร้องเพลงที่ตัวเองถนัดเนี่ยนะคะ มันสุดยอดมากเลย นะคะ อาจจะมีเรื่องเพี้ยนบ้าง แต่การเล่าเรื่องให้คนฟังเนี่ยมันกินขาดนะคะ คือได้เต็มไปเลย แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากให้ TAB คือเวลาที่เราต้องร้องเพลงจริง ๆ เป็นนักร้องจริง ๆ เนี่ยมันอาจจะต้อง ทำหลายๆแบบ คือเอาเทคนิคของหลาย ๆ คนมาลองใช้ดูนะคะ เวลาอย่างเงี้ยเพลงที่ TAB ถนัดมันโอเคมาก แต่ครูตันฟังเพลงสไตล์อื่น ๆ แล้วมันไม่กินใจแบบเนี้ยลองไปทำยังไงเนี้ยเอาเพลงอื่น ๆ เนี่ยมาลองร้องให้ให้เป็นตัวเราแบบเนี้ยให้มันกินใจแบบเนี้ยนะคะ เป็นการบ้านของ TAB ค่ะ
คุณปังครับ
สวัสดีครับบิ๊กแท็บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แท็กเนื้อเสียงเท่มากนะครับ ทักษะการร้องก็ดีเทคนิคก็ดีนะครับ มีข้อเสียนิดนึงแต่เป็นคนเครื่องร้อนช้านะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกของเพลงนี้ที่เพี้ยนอย่างที่ครูตาลว่าเนี่ยพี่ว่าต้องให้ความสำคัญกับมันตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้าโน้ตแรกที่เข้าร้องเลยนะครับวิธีการก็คืออาจจะต้องวอร์ม นะครับให้มากกว่านี้ก่อนเข้าร้องเพลงนะครับที่เหลือก็ยังเป็นบิ๊กแดบของบิ๊กแท็บของพี่เหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณครับ
แท็บเดี๋ยวตอนกลับไปหลังเวทีนะครับพวกน้องๆที่เขานอนร้องไห้สมสารอกหักอยู่เดี๋ยวไปซดน้ำแห้หมูพร้อมพี่กับน้องว่านได้เลยนะครับทั้งหมดเลยทุกคนครับ
เชิญคุณปอนครับ
แล้วครับ
สวัสดีครับ
บรรดานักร้องที่ น้ำหนักตัวเยอะ เท่าที่พี่รู้จักมาคือนักร้องอ้วนๆเนี่ยโดยมากจะความสามารถสูงนะครับ พี่จะบอกว่าสำหรับTABเนี่ยพี่ไม่ผิดหวัง สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมนะครับก็คือพี่คิดว่าพื้นฐานของTABได้ดีนะครับลองเพิ่มเติมเรื่องสไตล์การร้องแบบอื่นๆนอกจากแบบที่เราคุ้นเคยนะจะมันจะพัฒนาตัวเองไปได้มากกว่านี้และพี่คิดว่าในวงการนี้TABมีอนาคตครับ
ขอบคุณครับ วี สาม TAB ครับ